นี่ครับพี่น้อง ปลาที่ได้ก็ โอ้ หลายโลอยู่เด้อครับพี่น้อง 7-8 โลพุ้นละครับพี่น้อง นี่มีแต่ไซส์งามๆ เลย เห็นบ่ มีสลิดใหญ่เด้อครับนี่ บ่แม่นตัวน้อยเด้อครับ อาจอยู่ในกล้องอาจจะตัวน้อยแน่เนาะ แต่ว่านี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็จะพาพี่น้องมานี่ครับ ออกมา <laughs> ยามมองครับพี่น้อง หลังจากมื้อวานบ่าวน้อยใส่ไว้เนาะครับ นี่บรรยากาศ น้ำก็มาใกล้ถึงหมู่บ้านบ่าวน้อยแล้วล่ะเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำก็ขึ้นมาหลายเติบครับคุณ บ้านบ่าวน้อยก็จะอยู่ทางพู้นครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยจะแพนให้เบิ่งเนาะ โอ้ ขาจับกล้องนี่ก็บ่ค่อยดีครับพุ้นครับพี่น้อง เห็นบ่มวลน้ำในทุ่งนาครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็ได้มาใส่มองไว้นะครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็เลยว่าสิพาพี่น้องมานำเรือมาพร้อม ถ่ายยามมองนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับพี่น้อง น้ำขึ้นมาใกล้ครับพี่น้อง ไป ไปกันเลยครับ ครับพี่น้อง ก็ยังไปบ่ทันสิถึงดอกครับ มองบ่าวน้อยก็จะอยู่ทางล่างครับ นี่เนาะครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็มาถึงแล้ว ไฮ่นาที่น้ำท่วมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันแทนานะครับพี่น้อง ที่เพิ่นมาตัดหญ้า บ่าวน้อยก็มาเห็น บ่าวน้อยก็เลยใส่พอดีนะครับ พุ้นก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้านบ่าวน้อยมื้อนี้ ก็พายุก็ยังคงเข้าอยู่คือกันเขาครับพี่น้อง พอดีมื้อวานบ่าวน้อยบ่ได้สามารถถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ตอนบ่าวน้อยมาใส่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวน้อยก็เลยมาถ่ายนะครับ บ่าวน้อยนำเรือมากับเพื่อน อู้ ครับ พี่น้องยะ อู้ จุ่มนี่ยะ เพิ่นถืก โอ้ พุ้นครับ ปลาดุกครับ ออกมาจากหนองสาไผนอพุ้น โอ้ มีฮอดตะเพียนครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยขอปลดปลากันครับ ตัวแรกครับพี่น้อง ปลาดุกครับนี่ ยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับ โอ้ มีแต่ไซส์งามๆ เลย พี่น้อง พลิกที่เป็นโอกาสครับพี่น้อง นี่ ตัวที่สองครับ ก็จะถูกปลาดุกนะครับพี่น้อง เป็นปลาดุกนานะ ปลาดุกที่เพิ่นปล่อยไว้ในทุ่งนา ในหนองสา โอ้ ตัวนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ ปลาหมอยะ โอ้ อย่างใหญ่เด้ครับ ปลดยากครับ ติจีกมองว่าเป็นส่วนหลาย <laughs> บ่หน่อยว่าตัวใหญ่ไซส์ใหญ่กว่าขนาดมองนะครับ นี่ จะได้จีกมองครับ เบิ่งเด้อ ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับ เป็นโอกาส นี่ครับ ตะเพียนครับ ใส่ตะเพียน น้ำมาพี่น้องเอ้ย ในรอบหลายปีครับ ที่บ่าวน้อยบ่ได้เห็นบรรยากาศจั่งซี้ บรรยากาศน้ำท่วมนะครับ ผ่านมาหลายปีเลยครับพี่น้อง ที่บ่มีน้ำท่วม ย้อนไปประมาณปี พ.ศ. 40 เท่าใด 47 ตัวครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกตัวนี้ตายแล้วครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ตัวนี้ถืกคู่เลยครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ มีแต่ไซส์งามๆ อยู่ ปลาดุกกระเดีย ขอปลดก่อน นี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง ครับ ปลาเข็งครับ มีแต่ไซส์สวยๆ นะครับพี่น้อง หาตะเบียงก่อนครับพี่น้อง ปีนี้น้ำมาแฮงหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนก็อาจจะท่วมแล้วเนาะครับพี่น้อง แต่บ้านบ่าวน้อยยังเหลืออีกไกลอยู่ดอกครับ นี่คือทุ่งนานะครับพี่น้อง ปลาสลิดครับพี่น้อง บ่แม่น กระเดิดใหญ่ สลิด สลิดครับ มันขึ้นลาย หมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ เด้อครับพี่น้อง มาใส่มองในกันเด้อ หาอยู่หากิน นี่ครับ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ดอกครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ถืกคู่ <laughs> เดี๋ยวขอปลดปลากันครับ ปลาค่อกับปลาดุกครับพี่น้อง ปลาช่อน หรือว่าปลาดุกนั่นเองครับ กับปลาดุกครับ นี่เนาะ ตายครับ ตัวนี้ยังเป็นอยู่ครับ ปลาดุก ก็จะบ่น้อยนะครับ นี่ก็จะมีขนาดเห็นบ่ ใหญ่อยู่เด้ครับ ได้อยู่ได้กินอยู่ นี่ครับ พี่น้อง ตัวนี้ เอ้ย ขี้เหงื่อมันหลายโพดครับ มันก็เลยพัดมองครับพี่น้อง มันก็เลย นี่ครับพี่น้อง ถืกคู่เลยครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ปลาเข็ง นี่ตัวนี้ใหญ่เลยครับ นี่ก็ปลาดุกตัวหนึ่ง นี่ปลาเข็งใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ แต่ว่าตายแล้วครับ ใหญ่แฮง เกือบส่ำฝ่ามือครับ นี่ครับ ปลดแล้วนะครับ โอ้ มีแต่ไซส์สวยๆ งามๆ เลย ไอ้ขี้เหงื่อมันถืกหลายโพด ม่วน เอ้ย ปลาเข็งตัวนี้ครับ แต่ นี่ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆเห็นบ่ มือบ่น้อยบ่น้อยเด้อครับ ปลาก็มีแต่ใส่งามๆเลยนะครับ ก็อาจภาพอาจจะ มืดๆนี่เด้อครับพี่น้องเนื่องจากกับพายุทั้ง กล้องบ่าวน้อยก็เป็นกล้องหน้านะครับ ใส่กล้องหน้าเพราะว่าเพื่อจะได้เห็น ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> ตัวนี้ปลาดุกครับถ่ายเบิ่งปลาดุก ถือแต่ปลาดุกเหรอครับ หลักๆก็ถือว่าถือหลายอยู่ ผลครับ ท่านผู้นำก็ประกาศครับ น้ำท่วมครับพี่น้อง เคลื่อนย้ายเส้น บ้านแขก็จะโดนแล้วครับพี่น้องแขโนนคำป้อมโนนคำป้อมใกล้แล้วครับ แต่ทางอาล่างก็ยังบ่ทันอันนั้นอยู่เดี๋ยวบ่าวน้อยขอปลดปลาก่อนเดี๋ยวบ่าวน้อยจะไป สำรวจอยู่นะครับ นะครับใส่สวยๆงามๆครับ ครับพี่น้องทางไหนน้ำท่วมหลายๆครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องบ่าวน้อยขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ ของบ่าวน้อยส่วนบ่าวน้อยบ่ หน้าบ่าวน้อยอยู่เทิงๆพุ่นรอบ้าน บ่ได้อยู่ต่ำจุดนี้เป็นจุดที่ต่ำนะครับ จุดที่บ่าวน้อยพามาใส่มองเป็นจุดที่ต่ำแน่ น้ำก็เลยจะหลายแน่นะครับ ผู้นำก็ได้ประกาศ เตือนแล้วครับขนของหนีน้ำ ปลาคอตัวนี้ ใหญ่อยู่ครับ เน่าบ่เนาะ ถือแต่มื้อคืนครับนี่ใส่สวยๆครับ นี่ครับ สองตัวนี่ ตัวนี้เอาได้อยู่ครับ บ่ทันเน่าถึงยามเช้า ตัวก็เน่าจนเอาบ่ได้ครับ พี่น้องเอ้ยวิธีหาอยู่หากินเนาะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ พี่น้องก็หาลองใส่ได้ครับทางใด มีหม้อ นี่ครับ พอมีน้ำก็มีปลาครับพี่น้องจักปลาไม่ได้ใส่เบิ่งบัดบ่น้อยใส่เบ็ดนะถือโตบ่ใหญ่ นี่ ไปเข็งเบิ่งโอ้โหจะรุ่นใหญ่ๆครับ แต่บ่น้อยใส่เบ็ดบ่ถือ ตัวใหญ่ <laughs> คือว่าล่ะน้ำมาก็ มีปลาครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ แต่ตอนนี้ในนามีน้ำหลาย <laughs> ปลาดุก ใส่สวยๆแต่ว่า ถือแต่ตอนกลางคืนตาย หักเงียง นี่ครับ ตายแล้วครับ แต่ว่ายังสดอยู่ นี่ครับ นี่ พุ้นครับ ทั้งหมู่บ้านกับล่างกับประกาศแล้วล่ะครับพี่น้อง เพิ่นก็ประกาศขนย้ายของกัน <laughs> โอ้ย จั่งใดน้อนี่น้อเนาะ บ้านบ่าวน้อยสิถึงบ่น้อ ท่วมบ้านบ่าวน้อยบ่บุ นี่ครับ ก็จะคิดยากแต่ในงัวล่ะครับพี่น้อง นี่ คนที่มีงัว วัวควายนั่นนะครับพี่น้อง ก็จะบ่ยากแน่ตัวนั้นนะครับ แต่ถ้ามีแต่โตกับเฮือนซานบ้านช่องก็จะบ่ค่อยปานใดนะครับพี่น้อง แต่บ่าวน้อยส่วนบ้านของบ่าวน้อยก็มีอยู่ครับ งัวครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง ปลดปลาก่อน นี่ โอ้ ปลาข่อกับปลาดุกครับพี่น้อง นี่ สองตัวซ้อนเลยครับ นี่ ปลาช่อนนะครับ นี่ ปลาดุกครับ ใส่สวยๆ ครับ แต่ว่าก็ถูกแต่ตอนคืนครับนี่ ต้องหักเงี่ยงก่อนเด้อครับ ปลาดุกครับ นี่ครับ ยังเป็นอยู่ครับ ตัวใดเป็นหักเงี่ยงก่อน ครับ ดุกอีกตัวหนึ่ง ยังสดๆ อยู่ ยังดิ้นอยู่ครับ ยังดิ้นอยู่ สดๆ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วปลาขาว นี่ครับ <laughs> ยังหลงเหลืออยู่ครับ หลงเหลือ นี่ครับ ส่วนหลักๆ ก็จะเป็นปลาดุกครับ โอ้ เป็นขวัญเลยครับ นี่ ขวัญเป็นขวัญเลย ใกล้จะสุดแล้วครับ นี่ หมดแล้ว ปลดมา ตัวนี้ถือเป็นจุ่มเลยครับเนี่ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ มันหมานอยู่เด้ครับนี่ หัวแรกครับพี่น้อง เอาแน่ ถิ่มแน่ครับ เสียแน่ครับพี่น้องนี่ บ่าวน้อยก็มันหมานอยู่ครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกจะหลายแน่ครับ กับปลาเข็ง <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยพาไปยามอีกหัวหนึ่งครับ ก็แล้วครับ ครับ ลงมาล่างนี่ บางนาก็เริ่มท่วมมิดแล้วครับนี่ นี่ นานี่เพิ่นจะต่ำแน่นะ เพิ่นเพิ่งปรับไปนะครับ ปรับคันแทนาไปนะ นี่ บ่าวน้อยก็จะพาพี่น้องมาพู้น บางลักมองอยู่ บ่าวน้อยอยู่คันแทคันถัดไปครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยต้องข้ามป่าเขานี่ไปก่อน บ่าวน้อยเอาเรือมาอยู่ นี่ ขึ้นเรือไป โอ้ ของใหญ่ครับ โอ้ สลิดไง ใส่สวยๆ ครับ อีกเลยล่ะ นี่ครับ ใส่ใหญ่ๆ ครับ ฝ่ามือครับ สลิดครับ
ครับ ปลากาหรือว่าปลากระตาบนะครับ บ้านบ่าวน้อยเอิ้น บ่แม่นปลาหมอ บ่แม่นปลา เน่าครับ นี่ครับ ใหญ่อยู่เด้อครับ นี่ครับ แต่ยังเอาได้อยู่ครับ พอได้กินได้อยู่ ตัวใหญ่ตัวนี้ ครับ แต่กลางคืน แต่มาตอนกลางคืนพอดีครับพี่น้อง มาบ่ได้อยู่ ฝนตก โอ้ย ปลาดุกนาตัวนี้นะครับ นี่ครับ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยปลดให้เบิ่ง เหลืองดีคักครับ ตัวนี้เหลืองงามครับ ปลาดุกนาจะเหลืองงามเลยครับเด้อ นี่ครับ ปลาดุกนี่จะ นี่ โตปลาดุกนาจะสั้นนะครับ แต่ก็ทางหลังนี่จะบ่แหลมนะครับ ทางหลังนี่ครับ จะกลม หมายถึงปลาดุกนาครับ ถ้าเป็นปลาดุกเลี้ยงจะแหลมนี่ครับ นี่คือปลาดุก บ่แม่นปลาดุกที่ออกจากบ่อเลี้ยงนี่นะครับ นี่เห็นบ่ จะแหลม นี่ครับ โหนกจะแหลมครับ ตั้งครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ นี่ ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับ ครับ ไซส์สวยๆ อีกครับตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ไซส์บิ๊กๆ เลย ดู อู้ย แซ่บคักเด้อนะครับนี่ ย่างมันเด้เนาะครับเนาะ ไปย่างเฮ็ดลาบครับพี่น้อง เฮ็ดเมนูลาบ ลาบปลาเข็งนี่ครับ สุดยอดแฮงเลยครับ เมื่อก่อนนี่ครับพี่น้อง ปิ้งแล้วก็แกะเอาเนื้อนะครับพี่น้อง ถ้าตัวน้อยๆ ก็บ่ต้องแกะครับ พักเลยครับ พักทั้งโตนะ ครับ ปลาเข็งผักลาบเนาะ โอ้ย สมัยแต่ก่อนครับพี่น้อง แต่บ่าวน้อยเป็นเด็กน้อย สุดยอดเลยนะ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ ไซส์สวยๆ เอาหามือ นี่ครับ ไซส์สวยๆ ครับ ตัวนี้ยังเป็นหนึ่งตัวครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดใหญ่นะครับพี่น้อง มองมันจะห่างแน่เนาะ ก็เป็นธรรมดานะครับ ที่บ่อัน คือโตก็จะใหญ่ แต่ว่าจะถูกบ่หลายนะครับ ที่บ่าวน้อยปลดมาทีแรกคือ 4 เซนครับ 4 เซน นี่ครับ ปลดแล้ว สวยยังดิ้น <laughs> โอ้ย หมานอยู่มื้อนี้ หมานครับพี่น้อง มันหมาน มองน้ำแข็งนะครับ เห็นไหม นี่ครับพี่น้อง เริ่มไส้แตก เริ่มมันเน่านะครับ แต่ก็พอเอาได้อยู่ บ่เน่า นี่ปลาดุกนี่จะเมือกคาวครับ ตัวนี้ปลาดุก ออกจากเลี้ยงนาบ้านเลี้ยงเพิ่นนี่ครับ เป็นจะคาวครับพี่น้อง เมือกจะหลาย หลายกว่าปลาปกติ พี่น้องครับ ลองดูพี่น้อง โอ้ย ถืกเยอะ ถืกหลายครับ เห็นบ่ เห็นบ่ พี่ ถืกหลายเนาะ โอ้โห คุณครับ เป็นเรื่องอยู่ครับ มันหมานครับ หมานอีกแล้ว นี่ใส่สวยๆ ปลาดุกกับปลานั่นครับ ปลาสลิดครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวบ่าวน้อยขอปลดก่อน ปลาดุกก็ต้องระมัดระวังครับพี่น้อง เพิ่นมีเงี่ยงนี่ครับ ปลาสลิดครับ ปลาดุก หักเงี่ยงออกก่อนครับพี่น้อง มีพิษมีภัยคือกันครับ โดดเข้าไปกับ เอ้ย เด้อ พอแล้วอยู่คือกันเด้อครับ เหลืองอุ้ยสั้นๆ ครับ ปลาดุกนา โอ้ย ช่อนใหญ่ นี่ครับ แต่ว่าเสียหายล่ะ อาจจะได้อยู่ ยังแข็งอยู่ นี่ครับพี่น้อง ถืกอยู่แล้ว ปลาดุก ใส่สวยๆ ครับตัวนี้ สวยงามๆ โอ้ย น้ำก็ไหล มาฮอดลงมาเลิกๆ ก็น้ำไหลครับพี่น้อง น้ำไหลยังแห้ง จะแห้งแล้วนะครับ ทางใต้ เดี๋ยวตอนบ่ายๆ บ่าวน้อยก็จะได้มากู้นะครับ ใส่ไว้บ่ได้นะ เกิดน้ำมาแห้งก็จะเอามองขึ้นบ่ได้นะครับ หักเงี่ยงออกก่อน หักเงี่ยงออกแล้วก็ขึ้นเรือ นี่ครับ ใส่ใหญ่ๆ ครับ ปลาดุก ตัวใหญ่ๆ โอ้ย น้ำมาครับ มีปลาครับ โอ้โห สี่โตซ้อนครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นเนาะ อีกสี่โต พุ้นครับพี่น้อง เห็นบ่ บ่าวน้อยจะเอาขึ้นให้เบิ่งสูงๆ พุ้น ท่วมหมดแล้วครับ ท่วมเป็นเวิ้งกว้างแฮงนะครับพี่น้อง แต่เห็นนะครับ นะครับ บ่าวน้อยก็สิปลดแล้วล่ะ เดี๋ยวบ่าวน้อยขอตัวขึ้นเทิงก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาที่ได้ก็ โอ้ หลายโลอยู่เด้อครับพี่น้อง 7-8 โลพุ้นละครับพี่น้อง นี่มีแต่ไซส์งามๆ เลย เห็นบ่ มีสลิดใหญ่เด้อครับนี่ บ่แม่นตัวน้อยเด้อครับ อาจอยู่ในกล้องอาจจะตัวน้อยแน่เนาะ แต่ว่านี่ครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง บ่าวน้อยขอฝากนำแหน่ครับ
ช่วงสุดท้ายบ่าวน้อยก็ขอฝากนำนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็มาใส่มองในทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับพี่น้อง ก็จะขอขอบคุณเนาะครับ พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยครับ บ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้อง คลิปหาอยู่หากินครับ <laughs> คลิปน้ำท่วมครับพี่น้องนี่ บ่าวน้อยก็ได้มาหาอยู่หากินเนาะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวน้อยสิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ